เหลือเชื่อ น้อยหน่า กินป้องกันโรคโลหิตจาง ลดระดับคอเลสเตอรอล และโรคอื่นๆอีกมากสวัสดีค่ะคุณผู้ชม ผลไม้ที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆ แต่รสชาติหวานอร่อยมากๆเลย ก็ต้องขอยกให้กับผลไม้อย่างน้อยหน่าเลยนะคะ น้อยหน่าเป็นผลไม้ที่มีเปลือกสีเขียว เป็นช่องกลมนูน หรือเป็นตา ในส่วนของเนื้อข้างในจะเป็นเนื้อสีขาว และเนื้อสีขาวก็จะห่อหุ้มเมล็ดสีดำ และด้วยรสชาติที่หวานมันมากๆ หลายๆท่านจึงคิดว่าน้อยหน่าเป็นผลไม้ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ต่อสุขภาพ เพราะเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลค่อนข้างสูงมาก ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงจะมาบอกถึงประโยชน์ดีๆของน้อยหน่าให้ได้ทราบกันค่ะ น้อยหน่าไม่ได้มีดีแค่รสชาติที่หวาน แต่น้อยหน่ายังอุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย งั้นไม่รอช้าค่ะ ตามไปเช็คกันเลยดีกว่าว่าน้อยหน่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง หนึ่ง ดีต่อระบบขับถ่าย เมื่อต้องพูดถึงผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง ก็คงต้องนึกถึงแอปเปิลใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งแอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง แต่ก็ต้องชิดซ้ายให้กับผลไม้อย่างน้อยหน่าเลยนะคะ และแทบไม่อยากเชื่อเลยล่ะค่ะ ว่าแท้จริงแล้วน้อยหน่าคือผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงมาก ซึ่งไฟเบอร์ที่ร่างกายได้รับจากน้อยหน่านั้นคือไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำได้ และไฟเบอร์ชนิดนี้จะมีประโยชน์ต่อเชื้อแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ถ้าหากร่างกายได้รับไฟเบอร์ชนิดนี้เข้าไป ก็จะส่งผลดีต่อระบบทางเดินอาหารและระบบย่อยอาหาร อีกทั้งยังช่วยให้อุจจาระดูดซึมน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้น ผลที่ตามมาก็คือระบบขับถ่ายจะมีความคล่องตัว และอุจจาระนุ่ม จึงช่วยให้การขับถ่ายง่ายขึ้น ดังนั้นผลไม้อย่างน้อยหน่า จึงจัดว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อระบบย่อยอาหาร ระบบทางเดินอาหาร และระบบขับถ่ายเป็นอย่างมาก กินน้อยหน่าแล้วจะช่วยป้องกันอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ สอง ช่วยบำรุงสุขภาพสายตาได้ ผลไม้อย่างน้อยหน่าจัดว่าเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญอย่างลูทีน ซึ่งสารลูทีนคือสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแคโรทีนอยด์ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์ในการช่วยบำรุงสุขภาพสายตาได้เป็นอย่างดี ทั้งช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระที่อาจจะทำให้เซลล์ของดวงตาเสื่อมลง ที่เป็นสาเหตุทำให้สายตามองเห็นไม่ชัดเจน และอาจจะนำมาซึ่งปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้ ดังนั้นเมื่อกินผลไม้อย่างน้อยหน่า ร่างกายก็จะได้รับสารลูทีนเพื่อเข้าไปช่วยบำรุงสุขภาพสายตาให้ดีขึ้น ทั้งช่วยให้การมองเห็นดีขึ้น ลดปัญหาอาการตาพร่ามัว ช่วยป้องกันเกี่ยวกับจอประสาทตาเสื่อม และยังช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับดวงตาได้อีกด้วยล่ะค่ะ สาม ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง น้อยหน่าคือผลไม้ที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่สำคัญหลายชนิด โดยเฉพาะโพแทสเซียมและแมกนีเซียม ที่มีอยู่ในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งสารอาหารทั้งสองชนิดนี้จัดว่าเป็นสารอาหารสำคัญ ที่มีคุณสมบัติช่วยลดความดันโลหิตได้เป็นอย่างดี โดยจะทำหน้าที่ช่วยขยายหลอดเลือด จึงส่งผลทำให้ระบบการไหลเวียนเลือดภายในร่างกายไหลเวียนได้ดีมากยิ่งขึ้น เมื่อร่างกายได้รับสารอาหารทั้งสองชนิดนี้ ก็จะส่งผลทำให้ระดับความดันโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติได้ และเมื่อระดับความดันโลหิตปกติดี แน่นอนว่าก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆ ที่เกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดได้ ทั้งช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจได้ ช่วยป้องกันการเกิดโรคความดันโลหิตสูง และช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ดังนั้นผลไม้อย่างน้อยหน่า จึงจัดว่าเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่กินแล้ว จะมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง และยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้อีกทางค่ะ สี่ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง รู้หรือไม่คะว่าผลไม้อย่างน้อยหน่า ถึงแม้ว่าจะมีรสชาติที่หวานมากๆ แต่กลับเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากเลยนะคะ ซึ่งวิตามินซีที่อยู่ในน้อยหน่านั้น จะมีมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันเลยทีเดียว และแน่นอนค่ะ วิตามินซีคือสารอาหารสำคัญ ที่จะคอยทำหน้าที่ช่วยในการกระตุ้นการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาว เป็นสารอาหารที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกาย เพื่อคอยเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ร่างกายเกิดอาการเจ็บป่วยต่างๆ หรือติดเชื้อไวรัสได้ง่ายๆ และไม่เพียงแค่นี้ น้อยหน่ายังมีแมงกานีสในปริมาณที่สูงมากเช่นกัน ซึ่งสารอาหารทั้งวิตามินซีและแมงกานีสที่ร่างกายได้รับจากน้อยหน่านั้น ก็จะมีคุณสมบัติทั้งช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณให้ดูสดใส บำรุงเส้นผมให้เงางาม ดังนั้นการกินน้อยหน่า ก็จะทำให้ร่างกายได้รับทั้งวิตามินซีและแมงกานีสในปริมาณที่สูงมาก จึงมีส่วนช่วยทั้งเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณ และช่วยบำรุงเส้นผมไปพร้อมๆกันได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ห้า ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งร้ายได้ น้อยหน่าเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด อาทิ กรดคอลิโนอิก สารฟลาโวนอยด์ สารแคโรทีนอยด์ และยังมีวิตามินซีรวมอยู่ด้วย ซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้ จัดว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายๆด้าน อีกทั้งยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีคุณสมบัติช่วยป้องกันภาวะเครียดที่เกิดจากออกซิเดชันได้ ดังนั้นสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้จึงมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆได้โดยเฉพาะโรคมะเร็งร้ายและยังรวมไปถึงมีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดป้องกันโรคโลหิตจางได้ช่วยรักษาความสมดุลของน้ำในร่างกายช่วยป้องกันการเกิดปัญหาเกี่ยวกับข้ออักเสบต่างๆและยังมีส่วนช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงอีกด้วยล่ะค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะได้รู้ถึงประโยชน์ดีๆของน้อยหน่ากันไปแล้วเห็นทีคงต้องเลือกกินน้อยหน่าให้ได้บ่อยๆแล้วใช่ไหมล่ะคะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะก่อนที่จะกินน้อยหน่าลองมาฟังถึงข้อควรระวังในการกินน้อยหน่ากันสักหน่อยดีกว่านะคะถึงแม้ว่าน้อยหน่าจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายๆด้านก็จริงแต่น้อยหน่าก็เป็นผลไม้ที่มีสารแอนโทนาซินซึ่งสารชนิดนี้สามารถที่จะส่งผลกระทบต่อสมองและระบบประสาทได้โดยสารชนิดนี้จะพบได้มากในส่วนของเปลือกน้อยหน่าและเมล็ดของน้อยหน่านะคะดังนั้นทุกครั้งที่กินน้อยหน่าจึงควรเลี่ยงการกินเปลือกและเมล็ดของน้อยหน่าด้วยนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายได้รับสารชนิดนี้เข้าไป และอีกอย่างสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานควรจำกัดปริมาณในการกินน้อยหน่าด้วยนะคะเพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าน้อยหน่าเป็นผลไม้รสหวานจึงเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่มีปริมาณของน้ำตาลที่ค่อนข้างสูงมากถ้าหากผู้ป่วยโรคเบาหวานกินน้อยหน่าในปริมาณมากๆร่างกายก็อาจจะได้รับน้ำตาลในปริมาณมากจนอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้อาการของโรคเบาหวานกำเริบได้ดังนั้นผู้ป่วยโรคเบาหวานสามารถกินน้อยหน่าได้นะคะแต่กินในปริมาณน้อยและอย่ากินบ่อยจนเกินไปก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่าค่ะและอีกอย่างหลายๆท่านก็อาจจะเคยรู้ถึงประโยชน์ดีๆของใบน้อยหน่ากันมาบ้างแล้วทั้งสามารถนำใบน้อยหน่ามาคั้นเอาน้ำเพื่อนำมาหมักผมใช้ในการกำจัดเหาได้แต่ทว่าน้ำที่คั้นจากใบน้อยหน่าจะต้องระวังไม่ให้เข้าตาหรือถูกบริเวณเปลือกตาไม่ให้เข้าจมูกและไม่ให้ถูกบริเวณริมฝีปากด้วยนะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดอาการแสบร้อนได้อีกทั้งถ้าหากน้ำคั้นจากใบน้อยหน่าเข้าตาก็อาจจะทำให้เยื่อบุตาเกิดการอักเสบได้เช่นกันดังนั้นทุกครั้งที่ต้องใช้น้ำคั้นจากใบน้อยหน่าควรเลี่ยงไม่ให้โดนบริเวณดังกล่าวจะดีที่สุดนะคะหรือถ้าหากน้ำคั้นจากใบน้อยหน่าเข้าตาก็ควรรีบล้างออกด้วยน้ำสะอาดทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการอักเสบต่างๆนั่นเองค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ